เป็น เรื่องที่จะเปิดให้ฟังนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนฟังน้องป้อมห้ามพูดเลยทั้งสิ้นนะให้ฟังรวดเดียวจบประมาณสิบเอ็ดนาทีนะครับ อย่าแทรกขึ้นมานะอย่าแทรกขึ้นมานะ
ค่ะโอเค ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โดนถีบลงมาเกิด เออแต่บางครั้งผมก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะว่าเหมือนผมไม่อยากจะมาจะจะลงมาเกิดเท่าไหร่นะมีความรู้สึกตอนแรกๆนะ
ค่ะ
แล้วเหมือนมันก็จำเป็นต้องต้องลงมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เหมือนเป็นมีอะไรต้องมา มาทำบางอย่างอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะคอยฟัง แต่แต่ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้คือเวลาที่วิญญาณออกจากร่างแล้วก็ไปเจอ เคยเจอหลวงปู่สดวัดปากน้ำท่านก็บอกว่า มีอะไรให้ไปทำทำต่อนะเหมือนเกี่ยวกับงานช่วยพระพุทธศาสนา นะครับ แล้วก็ได้ทำแหละ ได้ทำมา มาเรื่อยๆแหละ อย่างเงี้ยมามาเล่าเรื่องผีเนี่ยก็แทรกธรรมะบ้างเนี่ยก็ถือว่าทำอยู่เหมือนกันจริงไหม จริงไหมน้องป้อม อ่ะมาฟังเรื่องโดนถีบลงมาเกิดเลยนะครับผม มาฟังด้วยกัน
ไหนเจ้ลองเล่าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเปิดเสียงหน่อย
ใครเป็นคนเล่าว่าเด็กโดนตีตูดเขียว ยังไงโดนไล่มาเกิดใครพูด
รอแป๊บหนึ่งนะ
ยายทวด
เหรอเล่าให้ฟังว่า
เป็นยายเราแล้วก็คุณทวดอีกทีนึง
เดี๋ยวผมเริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ๋อเป็นคำโบราณนะคนโบราณ
เล่าให้ฟังว่า
เอาเชิญรับฟังครับ
ที่วัดนะสมัยโบราณอ่ะ
อ่าไหนเจ้ลองเล่าดิ อาม่าหรือใครเป็นคนเล่าว่าเด็กโดนตีตูดเขียวแล้วยังไงโดนไล่มาเกิดใครพูด
แม่ยาย คุณทวด
เหรอเล่าให้ฟังว่า
เป็นยายเราแล้วก็คุณทวดอีกทีนึง
อ๋อเป็นคำโบราณนะคนโบราณนะ
เล่าให้ฟังว่า ใช่คนที่โดนจุดเขียวเนี่ย
อืม
ก็ไม่ค่อยมีใครตุดเขียวไอ้น้องสังเกตดูเด็กมีตุดเขียวไหมไม่ค่อยนะ
เด็กตูดเขียวนะเออ
ที่เจ้ที่เจ้เห็นน่ะ
แล้วเป็นเขียวยังไงแล้วตอนเล็กเกิดตูดเขียวเจ้เห็นเปล่า
แต่ตัวเจ๊เห็นเจ๊ไม่เห็นเออแต่เองอ่ะเป็นตุดเขียว
หลอกเขียวยังไงเป็นเป็นรอยมือหรือเป็นเขียวเขียวยังไง
ตุดเป็นสีเขียวเขียวไม่ใช่เป็นเขียวเขียวเป็นจ้ำจ้ำเหมือน เหมือนเหมือนในเนี้ยเหมือนเราเป็นอะไรนะจ้ำเนื้อที่เป็นเขียวเขียวอ่ะ
และ
ไม่ใช่แดงนะเขียวเขียวนะ
แล้วไม่คิดว่าตอนตอนคลอดหมอจับตูดแรงไปหน่อยอะ
เขียว ตูดแรงไม่รู้ไม่ไม่น่าจะใช่
<laughs> เหรอ เออ แล้วก็คือในตระกูลเรา
อืมจ้ำจ้ำ แล้วก็
มีสิบคนพี่น้องสิบคนมีเจ้กับเล็กคนที่เก้าคนที่หนึ่งกับคนที่เก้า
เออแบบว่าเห็นเขาเล่าไปเนี่ยนะ
อืม
แต่เจ๊ก็ไม่รู้ไม่รู้ตุดเจ๊เองว่าเจ๊ไม่รู้เจ๊เด็ก
อ๋อนะอาม่าเล่าให้ฟัง และอาม่าเขาก็
มาเรายาย
แล้วเจ้เคยไปถามคนอื่นเปล่า
แล้วเจ๊เกิดแล้วยายดู อะ
เคยไปถามคนอื่นแบบว่าตูดเด็กตูดเขียว
อะไรนะ
โดนไล่ลงมาเกิดเคยได้เคยไปถามคนอื่นไหม
ไม่ไม่เคยถามไม่เคยถามแบบว่า ก็ฟังยายกับแม่มาก็ยังไม่เคยได้นั่นไม่ไม่มีใครเล่าไม่เคย
อืม อืม เดี๋ยววันนี้
แต่ตอนนี้เพิ่งฟังใน อ่ะ
วันนี้จะเอาไปลงในช่องเล่าเรื่องผี เนี่ยที่คุยกันเนี่ยเดี๋ยวอัดเสียงไปลง อันนี้เป็นเรื่องราวของผมนะครับ ริโชคเล่าเรื่องผี ผมคิดตหริคิดพระสุพัฒน์แล้วก็เจ๊บวยเป็นพี่สาวคนโตเล่าให้ฟังนะ แล้วมันเขียวนานไหมเอามาเอามาคือแม่เล่าให้ฟังว่า
คุณยาย คุณทวด
นานไหม
เออ ทวดคุณ ฮะ
เด็กตูดเขียวตอนที่เจ๊ตูดเขียวและเล็กตูดเขียวนานไหมกว่ามันจะหายเขียว
นานพอ พอแบบไอ้นั่นประมาณพอ ไม่ไม่กี่เดือนออกมาจากท้องแม่ก็พอนั่นก็เลี้ยงเลี้ยงกันมาก็ไม่ถึง
เขียวนี่เป็นเขียวประมาณไหนเขียวตะไคร่น้ำหรือเขียวอ่อนใบไม้
ไม่เขียวเป็นจ้ำเลย
หรอโอ้เหมือนเหมือนจ้ำเลือดแดงแต่เป็นสีเขียวใช่ไหม
เขียวเป็นจ้ำเหมือน เหมือนเหมือนอย่างนี้เหมือนคนโดนต่อยตาแล้ว
อ๋อ
ตาเขียว ตาเหมือนหัวเลือด
อ๋อ
แต่นี่อยู่ที่ตูด
เออ
<laughs> อยู่ที่ตูด
แล้วประมาณเท่าไหร่หนึ่งฝ่ามือเต็มก้นเลยหรือว่าไม่เยอะ
ไม่ไม่ไม่แค่แค่อันนี้เองนิ้วกว่าๆแบบเป็น กลมๆจ้ำๆแค่นั้น ไม่เยอะเหมือนโดนโดนเหมือนที่เขาบอกอ่ะโดนเหมือนไม่ยอมมาโดนตีลงมา
อืม อืม ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่คนโบราณเขารู้ต่อๆกันมานะเพราะว่าอันนี้จากใครนะแม่ของแม่อะแม่ของแม่
เขาเล่าอย่างนั้น เออโบราณ เป็นโบราณเป็น
เป็นยายทวดบอก
ยาย ยายทวดยายทวด เป็นยายเราแล้วก็เป็น แบบแม่ของแม่เขาอีกทีนึงอ่ะเล่าเล่า
เออแม่ของยายแม่ของยายอีกทีหนึ่ง
คนโบราณ
ยายทวด
คนโบราณแล้ว
อืม
เออ แต่เจ๊ก็ไม่ได้เคยยังไม่ได้เคยฟังแต่ รู้เหมือนกันว่าบางที ถ้าแบบหมดบุญจากสวรรค์
อืม
แบบเหงื่อออกจากกระแลเทวดาน่ะ
อืม
พวกเทวดาทั้งหลายก็จะพาเทวดาคนเนี้ยแล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยเนี่ยเศร้าหมองหมดเลยนะ
อืม
เนี่ยเจ๊เพิ่งฟังเนี่ยอันนี้เรื่องในพระไตรปิฎก
อืม
อันนี้เรื่องจริง
อืม
จะวิมานน่ะวิมานเศร้าหมองหมดแล้วก็เหือเทวดาของวิมานคนเนี้ย จะออกจากกระแลเขาจะรู้แล้วว่าต้องลงมาเกิด
อืม
เออลงมาเกิดแล้วก็ พวกนางฟ้านางอะไรเนี่ยที่เป็นเพื่อนๆอ่ะก็จะพาไป
อันนี้ในคำพระไตรปิฎกมีบอกสอนไว้อยู่
ไปให้ลืมไปอยู่ที่สวน สวนที่แบบเหมือนสวนนันทวันบนสวงสวรรค์นะ ไม่รู้ใช่นันทวันหรือว่ามีหลายสวนที่สวยๆอ่ะ
อืม อืม
ให้แบบเพลิดเพลินให้ไม่คิดอะไรแล้วก็ เหมือนปิ้งลงมาเกิดเลย
อืม
ลงมาเกิดเลย แต่เจ๊ว่าคนที่มีบุญก็เกิดในคนรวยไงจำได้ไหม
อืม
เกิดแล้วรวยเลยเหมือนพวกลูกไอ้ชมพู่อาริยาพวกอะไรเล็กเศรษฐี
อืมแล้วแต่เวรแก่กรรม
แต่อย่างเรานี่
แล้วแต่บุญที่สั่งสมมา
เราน่าจะ เออมาแบบจนจนทำบุญมาไม่ไม่เท่ากัน เนี่ยถึงบอกตอนเนี้ยก็รีบทำบุญเนี่ย
อืม
แต่ถ้าไม่มีตังค์ทำก็ให้นั่งสมาธิสวดมนต์อะไรไปเดินจงกรม สมัยโบราณก็ไม่มีไม่มีไม่มีตังค์หาจนจนเขาก็นั่งสมาธิสวด
อืม แต่ไม่หรอกบางครั้งอาจจะเป็นวิบากที่โดนขีดมาเหมือนต้องมาชดใช้กรรมโดนสาปมาประมาณนั้นคล้ายๆว่าต้องลำบากกี่ปีต้องลำบากกี่ชาติแม้มีบุญบุญยังไม่ส่งผลเจเข้าใจใช่ไหม
แต่ไม่เหมือน อันเนี้ยจำหลายหลายหลายชาติแล้วไงเนี่ย เออกรรมหลายภพหลายชาติ อ๋อเขาบอกอย่างนี้ด้วยพี่เล็กอันนี้อันนี้อาจารย์ที่ได้ฟังเนี่ยอาจารย์บุษยาเรืองแสงเนี่ยนะ
อืม
ท่านบอกให้ให้อธิษฐานอย่างนี้ด้วยเราเคยไปสาปแช่งใครอ่ะอดีตชาติเราไม่รู้ใช่ไหม เราก็ขออโหสิกรรมให้ ให้คำสาปแช่งนั้นอ่ะ ให้ลบกันไปให้อโหสิกรรมกัน
อืม อืม
แล้วก็ให้แบบมารับบุญที่เราทำเรื่อยๆเนี่ยก็มาร่วมโมทนาสาธุ
อืม
ถ้าเขาใจดีเขาก็ยกโทษให้กรรมก็เบาบาง
แต่เจ๊ก็อย่าลืมแผ่ให้วิญญาณที่ตามติดตัวเรามาอาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติหรือเราไปทำอะไรไว้
อ๋อใช่ ไม่ใช่เจ๊ให้ทั้งหมดเลยให้ทั้งแบบน้องๆเจ๊ด้วยเจ๊ก็ไม่รู้ว่าเจ๊ทำกรรมอะไรกับพวกเองมา
ที่เขายังไม่ไปผุดไปเกิด อืม
เยอะแยะหมดมากันเป็นพวน
อืม
เจ๊ก็ให้ทั้งตระกูลเราด้วย ให้หมดเลย สะใภ้ลูกหลาน ไม่รู้ใครเป็นใครเราไม่รู้จักเราไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรเขาไว้
อืม อืม
ชาตินี้ต้องมาเจอกัน บางทีก็แบบดีใจมั่งถูกใจมั่งทะเลาะกันมั่งอะไรกันมั่ง
อืม
ก็ต้องอโหสิกรรมในชาติเนี่ยต้องพูดเรื่อยๆเขาบอกพอทำบุญแล้วก็นึกถึงแล้วพูดเรื่อย
อ่าเจมีอะไรจะบอกคนฟังในรายการช่องเล่าเรื่องผีคุยเลยจะบอกอะไรฝากอะไร
ๆนะ
จะฝากอะไร
ก็ต้องทำความดีแล้วก็แบบไอ้ที่มันแล้วแล้วมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ก็ต้องแบบเคยทำบุญแล้วก็ อโหสิกรรมให้แบบแต่ให้เขาอโหแบบหมายความว่าเราทำบุญให้เขามาร่วมโมทนาสาธุด้วยนะ แล้วก็ให้เขาอโหสิกรรมให้เราเดี๋ยวกรรมก็เบาบางเขาอาจจะเมตตาเรายกโทษให้เรา
อืม อ่ะอนุโมทนาสาธุ
แต่ต้องบอกด้วยกรรมใหม่กรรมเก่าเราไม่รู้ฮะ
อนุโมทนาสาธุที่คุยแทรกธรรมะ ก็เจ๊บวยนี้เป็นพี่สาวผมคนโตนะครับ
เออสาธุสาธุ
เป็นคนที่ตักบาตรทำบุญตั้งแต่ผมเห็นและจำความได้จนปัจจุบัน
ฮะ
เจ๊ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญกับบุญที่เจ๊ทำมา
เออเนี่ย เอออนุโมทนาสาธุเพราะเจ๊เนี่ยทำบุญทุกเช้าถ้าไม่ได้ไปไหน
สาธุ อืม
ทำบุญใส่บาตรหน้าบ้านเนี่ย
ดีมาก
พระแบบเสาร์เสาร์อาทิตย์สามองค์ถ้าจันทร์ถึงศุกร์สององค์
อืม
ทำทุกวัน
เป็นระยะเวลากี่ปีมาแล้ว
จนทำ จนไอ้ที่เมื่อวานนี้
ทำมากี่ปีแล้วตักบาตรมากี่ปีแล้ว
ฮะ ปีใหม่ โอ้โห ตั้งแต่เจ๊อยู่ในท้องแม่ที่หาดใหญ่นะแม่เล่าให้ฟังอ่ะเจ๊ยังไม่เกิดเลย
อืม อืม
อยู่ที่หาดใหญ่ในอ่ะหาดใหญ่นอกอ่ะที่เขาแต่งงานไปกับป้าแล้วก็ไปอยู่ข้างข้างใต้อ่ะ มันจะจะจะมีพระมาหน้าบ้านแล้วแม่เนี่ยก็ทำแกงทำอะไร
อืม
ใส่บาตรแล้วพอใส่บาตรเสร็จก็จะมีข้าวที่ก้นก้นถ้วยเขาอ่ะก้นก้นขันเขาอ่ะ เขาก็จะมาให้เจ๊กินนิดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วพอตามมานครปฐม เองจำได้ไหมที่พ่อเราได้ข้าวมาจาก อะไรอ่ะชาวบ้านอ่ะ แล้วกินไม่หมดอ่ะมอดขึ้นเป็นกระสอบกระสอบเลยตั้งอยู่ในบ้านบ้านเก่านะ
คุ้นคุ้น อืม
เราก็เจ๊ก็ออกอุบายว่าต้องใส่บาตรถึงจะข้าวจะหมด
อืม อืม
เราก็ไปให้เองไปเฝ้าพระไง
อืม
ให้เองไปเฝ้าพระจำได้ไหมที่เกาะหางเกี้ยทางนู้นอ่ะแล้วก็นิมนต์มาหลังบ้านเราอ่ะ
อืม อืม
นิมนต์มาหลังบ้านแล้วก็ได้ใส่กัน
อืม
แล้วบางทีพวกบ้วยอะไรก็ไม่เคยไม่เคยอยากจะไปไปตามพระมาเออ
เออถาม ถามเจ้หน่อย ถามเจ้หน่อยว่ากอกเรา
แล้วก็มาย้ายมา พอตรงนู้นแล้วก็ย้ายมาบ้านเนี่ยย้ายมาซอยหมอฟักเนี่ยก็ใส่ตลอด
อืม
ก็ใส่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
เอาเป็นว่า
กี่ปีแล้วล่ะ
ตอนนี้เจ้อายุเท่าไหร่
อันนี้เจอายุหกสิบเจ็ด
ก็ก็เกือบ
เข้าพศ
ก็ถ้าเกิดอยู่ในท้องแม่และแม่ทำบุญเลยก็หกสิบเจ็ดปีแล้ว
เออ
ตอกลาม่าลงไอเนี้ย
แล้วก็กอกบ้านเก่าก็ทำนะ
เจ้ชื่อจีนชื่อว่าอะไรนะตอกลาม่าที่ตรงข้ามโรงเรียนวัดพระงามโรงเรียนโรงเรียนที่เป็นหลังเก่า
ทำตลอดตลอด เออ
ชื่อตอกอะไรชื่อจีนว่าอะไรลาม่านี่เป็นร้านถ่ายภาพห้องภาพ
ใช่ ชื่อชื่อ ลาม่านี่ร้านถ่ายรูปกอกเราอ่ะเขาเรียกกอกไอ้นี่อะไรนะ
แล้วก็มีร้านจีซุนจันทร์ ขายยาขายปุ๋ย
เป็น ฮะ
ขายปุ๋ยร้านจีซุนจันทร์ตอกชื่อตอกอะไรภาษาจีน
เป็นกอกเป็น เออเออเป็นกอก ถ้าถ้าเป็นหลังบ้านเขาเรียกกอกหางเกี้ย
ไม่ถ้าหน้าบ้านเขาเรียกกอกอะไรเขาเรียกกอกอะไรหน้าบ้าน
ทำไมถึงเป็นหางเกี้ย
ทางเข้า
กอกอะไรซุ่นเฮงอะไรไม่รู้
ตรอก
กอกซุ่นเฮงสมัยก่อน
อืม
แบบชื่อชื่อของ คนตั้งก็คือเป็น อาปักของ อาปักของไอ้ตุ่มมั้งเป็นแคระ
อืม
เป็นกอกแล้วมีประตูเหล็กปิดด้วยนะ ถ้าใครเหมือนเช่าเช่าอยู่ข้างในจะออกไปนี่ต้องปิดประตูเหล็ก
อืม
ยังจำได้ไหมแต่ก่อนเนี่ยเออ
จำได้อยู่ตรงข้ามกับคลองเจดีย์บูชาตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงาม
แล้วเราก็ ใช่ ตรงนั้น
ร้านที่ใกล้ๆก็จะมีร้าน
ใช่ปัจจุบันนี้มันเป็น
บัวแสงจันทร์ขายอุปกรณ์อะไหล่เหล็กอะไรต่ออะไร
เทศบาล ไอ้เป็น โรงเรียน แล้วก็เป็นถนนคนเดินอ่ะปัจจุบันเนี้ย ที่เองไปไปขายของกันเอง
ตรงข้ามตรงข้ามเป็นถนนคนเดิน ชุมชนนครปฐมอะไรนั่นนะ
เออตอนนี้ปัจจุบันอ่ะดังมาก
อืม
ตอนนี้ดังมากในนครปฐม
อืม อ่ะคุยกับเจ้แค่นี้ก่อนอนุโมทนาสาธุอันนี้เป็นเรื่องราวของพี่สาวผมเองนะครับชื่อสมรักแซ่ลีนะครับเป็นพี่สาวคนโตนะครับผม
อ่ะ สาธุสาธุ ให้ได้บุญกันทุกคน อนุโมทนาสาธุด้วย
ครับก็เราคุยเรื่องการการเกิดของเด็กตูดเขียวนะครับโดนไล่ลงมาเกิดจากสวรรค์ แล้วก็เรื่องการทำบุญตักบาตรอ่ะแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ ไหนเจ๊ลองเล่าดิ
อ่ะคุยได้แล้วครับเปิดไมค์คุยได้ คือคือเรื่องที่ให้ฟังเมื่อกี้นี้
ผมก็คิดว่าเครื่องผมเป็นอะไรได้ยินเสียงพี่โชคพูดแต่ปากไม่ขยับผมอุตส่าห์ปิดเครื่องออกใหม่
อ๋อ บันทึกรายการ
โทรทัก
พอดีว่าวันนี้ได้คุยกับพี่สาวแล้วก็ พี่สาวก็พูดขึ้นมาว่าในบ้านผมเนี่ย ในสิบคนนะพี่น้องนะมีพี่สาวคนโตกับผมน้องคนที่เก้า ชื่อเล่นผมจะมีภาษาจีนชื่อบ้วยเล็ก ชื่อเล่นทั่วๆไปเล็กที่บ้านเรียก เหมือนจะเป็นน้องคนเล็กแต่ไม่เล็กตอนนี้ก็คือแต่ไม่ชอบผมจะให้เพื่อนเรียกเพื่อนเพื่อนเรียกชื่อจริงในในในชื่อเก่าคือชื่อโชคนะ แล้วก็ลิโชคเนี่ย ก็มาจากชื่อไปพ้องกับคำว่าชอบคำว่าริชาร์ดเคเดมอง เป็นนักเปียโนระดับโลกด้านเปียโนป๊อปนะครับส่วนผมก็เรียนด้านดนตรีครุศาสตร์บัณฑิต จบด้านสายอาจารย์สอนเปียโน ผมก็เลยชื่อโชคผมก็เลยบอกว่าก็เลยบอกเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนว่านั้นผมให้ชื่อริโชคแล้วกัน แล้วก็บอกเพื่อนว่าเออวันหนึ่งข้างหน้า ผมจะใช้ชื่อริโชคเนี่ยในการ ทำงานก็ได้มาใช้ในการทำช่อง YouTube แล้วก็ใน TikTok นะครับผม เล่าเรื่องผีริโชคหรือให้คนได้รู้จักในนามริโชคนะครับ อ่ะก็เมื่อกี้คุยเรื่องเด็กที่เกิดลงมาเกิดแล้ว ตูดเป็นจ้ำแดงๆพี่สาวบอกเป็นจ้ำเหมือนเหมือนโดนต่อยตาเขียวอะ พอเป็นระยะหนึ่งแล้วมันก็จะหายไป ใครมีคนโบราณคนเฒ่าคนแก่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังบ้าง อยู่ภาคไหนช่วยช่วยขึ้นมาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีน้องแตงโม
พูดพูดถึงเรื่องมาเกิด ผมก็ ก็มีเรื่องเรื่องอัศจรรย์นะเป็นเรื่องในในครอบครัว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเรื่องตูดเขียวก่อนเคยได้ยินไหมเด็กมาเกิดแล้วตูดเขียวเป็นจ้ำเขียวๆพอผ่านไประยะหนึ่งแล้วมันจะหายยายทวดบ้านผมแต่ผมเกิดไม่ทันนะ อ่าพี่สาวบอกว่าแม่บอกมา
เออ
แล้วแล้วก็ไม่แน่ใจว่าพี่สาว เจอไม่น่าจะเจอนะ เอ้ยไม่น่าจะเจอยายทวดอ่ะก็ อ่าบอกว่า เหมือนไม่ยอมมาเกิดอยู่บนสวรรค์และไม่ยอมลงมาเกิดเขาเลยตีก้นลงมานะครับหรือถีบลงมาประมาณนี้น่าจะโดนตีโดนตีใช้คำว่าโดนตีผมอาจจะจำผิดไปเป็นโดนถีบ <laughs> มีใครเคยรู้เรื่องนี้ไหม
เรื่องตูดเขียวไม่มีแต่มีเรื่องคล้ายๆกัน
อ๋อตูดแดงใช่ไหม
ไม่ไม่ เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเนี่ยเนี่ยของอาผมกับป้าผมนี่แหละที่เขาเล่าให้ผมฟังอ่ะ
อ่าแล้วเกี่ยวเกี่ยวกับการเกิดป่ะหรือไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับการเกิด
โอเค วันนี้เราคุยเรื่องตูดตอนแรกเกิดนะครับ <laughs> เชิญครับคุณตั๊ก น้องแตงโมเตรียมตัวนะแรกเกิดตูดเป็นไง
มัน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 ไม่เกี่ยว ผมดากดำครับผม
โอ้โหยังไม่ทันอะไรกันตั้งแต่เกิดก็ดำเลยอะ <laughs> น่าสงสารจัง ยังไม่ทันใช้งาน
ไม่หรอก
<laughs> เราต่อเรา มี
นั่นแหละ
น้องแจมมีเอาเร็วอยากจะฟังเร็วอยากฟังอยากฟัง
อ่ะฟังน้องแจมก่อน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง
แต่เขายังไม่ขึ้นมาก็เล่าไปก่อนเดี๋ยวให้รางวัลเลยเดี๋ยว
อ่ะ คืออันนี้
ไปเอาไปหนึ่งชุด
อันนี้มันเป็นเรื่องของของป้ากับอาผมนะ
ครับ
ย่าเขาก็จะคุยกันประจำเขาบอกว่า ตอนป้าผมเกิดอ่ะเขามีถุง มีถุงมาด้วยนะเหมือนรกแมวอ่ะเคยเคยเห็นรกแมวไหม
เอาเอามาทำไมเอาไว้ไปใส่ของใจตลาดนะ
เหมือนรก ไม่มันมันเกิดมาเพราะเหมือนเป็นออกมาเป็นถุงอย่างนั้นเลยแต่ว่าถุงของป้าผมอะอยู่แค่คอ ถุงอะเหมือนถุงรกแมวเคยเห็นไหมมันมันเหมือนเป็นถุงอะเหมือนเป็นอะไรขาวๆเป็นถุงขาวๆคลุมเด็กมา
อืม อืม
มาเกิดป้าผมเกิดก่อนถูกไหมป้าผมอะมีถุงมาแค่คอแต่หัวโผล่ออกมานะแล้วก็อาผมอะน้องของพ่อผมอะคลอดออกมามีถุงเหมือนกัน แต่แต่ถุงเนี่ยปิดถึงหัวเลย
อืม
เออป้าผมอ่ะเขาก็เลยพูดว่าตัวป้าเนี่ยก็เลยต้อง ทำลำบากใช่ไหมลำบากทำไร่ทำนาถึงจะมีเงินขึ้นมาใช่ไหมถึงจะมีที่มีทางเยอะเนี่ยเขาก็ต้องลำบากเพราะเขามีถุงแค่คอแต่อาผมอ่ะเขามีถุงมาถึงหัวเลยอ่ะเขาเกิดมาเขาก็รับราชการใช่ไหมรับราชการแล้วเขาก็เหมือนสมัยก่อนอ่ะเขาก็ออกเงินออกอะไรเขาก็เลยร่ำรวยขึ้นมาเงี้ยแต่ก็ในวงตระกูลผมมีแค่สองคนเนี่ยที่ร่ำรวยนอกนั้นก็ไม่มีใครร่ำรวยเกินกว่าเขาสองคนเลยพ่อผมก็ไม่รวย
อืม อืม
แล้วน้องพ่อผมอีกคนอาชายก็ไม่รวยแต่คนที่มีถุงมาสองคนเนี่ยรวย
อืม
พูดง่ายๆว่ามีถุงมาเกิดเออเคยได้ยินไหมเรื่องเนี้ยเคยเคยได้ยินแบบนี้ไหม
อื ม ไม่เคยครับเรื่องเกิดไม่ค่อยเคย
นั่นแหละ นี่แหละเพราะเพราะที่ย่าผมก็เลยบอกว่าป้าผมก็เลยบอกว่าที่เขาที่เขามีตังค์เนี่ยเพราะเขามีถุงของเขามาเหมือนถุงซับอะถุงเงินถุงทองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ออกมาด้วยแต่ก็จริงสองป้ากับอาผมมารวยแต่ว่าพ่อผมกับอาผม อาชายก็ไม่รวย
อืม
นี่แหละมันมันเหมือนกับเป็นของที่เขาทำตำหนิมาผมว่านะใช่ไหม
ครับ
เหมือนให้เกิดมาพร้อมว่าเออโชคลาภมีที่มีทางเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เกิดมาสมบูรณ์แบบอะมีเงินมีทองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อผมก็เป็นข้าราชการครูแต่ว่าไม่รวย นั่นแหละไม่รวยพ่อผมก็ไม่รวยแต่เขามีถุงมาเหมือนรกแมวเลยนะเขายังเก็บถุงไว้เลยนะเขายังเก็บ ใส่ใส่ไว้ให้ผมดูเลยเป็นถุงตอนตอนเกิดอะ เหมือนมันเป็นถุงเหมือนรกแมวอะออกมาด้วยอะสมัยก่อนคงออกมาทั้งรกเลยนะ
อืม
แต่ของของของป้าผมอะเขาบอกว่ามาแค่คอแต่ของอาผมอะเขามามาว่าเป็นถุงเอาเด็กอยู่ในถุงอะเข้าใจไหม เหมือนเด็กเกิดมาแล้วมีถุงมาด้วยอย่างเงี้ยแต่ก็มีแค่สองคนนั่นในบ้านนอกนั้นก็ไม่มีนะ
อืมฮึ ครับ
อาผมก็ไม่มีพ่อผมก็ไม่มีแต่เนี่ยผมว่าเขาคงคงทำตำหนิมานะว่าเกิดมาจะสบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื
มีถุ
ม
ประมาณเนี้ยใครเห็นเขาอาเขาคุยกันประมาณเนี้ยนะ
ครับ
มันอาจน่าจะจริงเขาทำตำหนิมาบางคนอ่ะ พี่สาวผมอ่ะลูกของอาเนี่ย เขามีปานอ่ะตรงขานะ
อืม
มีปานดำๆอ่ะนะและย่าผมบอกว่าย่าทวดโอ้โหแก่ลึกมากอ่ะเป็นเป็นย่าของทวดอ่ะชื่อยายหิงทวดของย่า
อืม
เนี่ยคนเนี้ยเขาชื่อยายหิงตอนเขาตายเนี่ยตัวเขาขาวสวยมากผมสวยมากเขาก็เลยเอาเอาเหมือนเอาอะไรเป็นชาติหรือเป็นสีอะทาไว้ที่น่องทำตำหนิไว้เข้าใจไหม
อืม
เหมือนเขาจะเผาเหมือนเขาเสียชีวิตไปแล้วอะเขาก็ป้ายปานไว้คนสมัยก่อนเขาชอบป้ายใช่ไหม
ครับ
บางคนป้ายตรงแขนบางคนป้ายที่คออะไรเงี้ยแล้วยายหญิงเนี่ยเขาป้ายที่ขาแล้วพอพี่สาวเกิดมาก็มีปานตรงที่ขาจริง
อืมเออมันเป็นเป็นเรื่องแปลกนะ
เออเป็นที่เขาก็เลยเชื่อกันว่าเป็นยายหญิง
ไอ้เรื่องปานนี้ได้ยินบ่อยมากเลยนะ
เออย่าผมก็เลยบอกว่าเป็นยายหญิงมาเกิดอะไรประมาณเนี้ย แต่ยายหญิงเนี่ยเป็นทวดของย่าผมอีกทีนึงนะลึกอะ <laughs> เพราะเก่าแก่มาก
อืม
นั่นแหละคือเขาเขาเสียย่าเขาก็เลยบอกว่าแต่เขาสวยนะเขาผมสวยเขาแต่ผมก็เกิดไม่ทันแต่เขาก็ได้ยินเขาเล่ามาเขา แต่พี่สาวผมเกิดมาก็รักสวยรักงามแล้วก็ไม่เคยทำอะไรที่ว่าอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าทาผมอะไรเงี้ยเนาะผู้หญิงอะเนาะ
อืม
ไม่ค่อยอะไรแต่มีปานจริงๆที่น่องขาแกมีปานจริงๆแล้วเป็นเป็นจุดเดียวกับที่เขาเอาเอาป้ายไว้อะเออมันก็เป็นเรื่องแปลก
อืม อืม
เหมือนเขาทำตำหนิไว้มันก็กลับมาได้แต่ผมถามว่าจำอะไรอดีตชาติได้ไหมเคยคุยนะว่า พี่พี่กิฟต์ไม่เคยจำอะไรว่าเคยเกิดเคยอะไรเขาบอกเขาจำไม่ได้ไม่รู้มันอาจจะบังเอิญเขาพูดอย่างเงี้ยผมก็เคยถามเขาเออเขาบอกอาจจะบังเอิญเป็นตำ
อืม
สวัสดีค่ะคุณโชค
เป็น อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณป้อง
ที่เรื่องการเกิดในครอบครัวผมก็มี
ผม
สวัสดีคุณนัท
สองอันเนี้ยที่ว่าที่สวัสดีครับป้าก็มีก็มีสองอันเนี้ยแหละที่
สวัสดีลูกทัวร์
อืม
ผมเห็นกับประสบกับตัวนะคือมีถุงกับมีปานเนี่ยที่ผมว่าเออมันก็เป็นเรื่องแปลก
อืม
นั่นแหละ
คืออย่างนี้ อ่าส่วนตัวผมเนี่ยก่อนมาเกิดเนี่ยผมจำจำได้เลยนะ ว่าผมอ่ะชอบนั่งสมาธิในท้องแม่แล้วก็เวลาช่วงที่จะต้องให้กลับหัวผมไม่กลับ
อ่าฮะ
แล้วแม่ก็เล่าว่าผมอ่ะเวลาจะคลอดอ่ะ
เออ
เอาลูกไข่นะห้อยมาให้ให้หมอหมอที่ทำคลอดอ่ะ แล้วแกก็บอกโอ้มาลองดีกับหมอเหรอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะแล้วแกก็ตะล่อมตะล่อมให้ตัวผมค่อยๆกลับนะครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่คือความทรงจำที่ผมจำได้แล้วผมเกิดมาเนี่ย
แต่
ผมก็ชอบทำสมาธิติดตัวมาด้วยเลย นั่งลงนั่งเล่นอะไรก็มองฟ้ามองดินให้เรามาจากไหนคิดตั้งแต่ยังไม่เพิ่งเริ่มรู้ความอะ
อ่าฮะ
แล้วก็
อ่าฮะ
จะจะสงสัยเรื่องของนอกโลกมองอะไรต่ออะไรจะคิด ว่าเอ๊ะมันคือคือจะไม่เหมือนเด็ก ทั่วๆไปผมจะคิดตั้งแต่เด็กเลย
อ่าฮะ
เฮ้ยเรามาจากไหนเนี่ย เรามาทำไมเนี่ยแต่ไม่ได้เป็นเด็กคิดมากนะแต่มันมันจะคิดเรื่องพวกนี้
อ่าฮะ
แล้วก็อ่าพอถึงจุดหนึ่ง ก็จะคิดถึงพวกนอกโลกมีไหม อะไรประมาณนี้พวกมนุษย์ต่างดาวอะไรๆก็ได้เจอตอนตอนประมาณอายุหกขวบนะครับ
เออ
เจอทั้งจานบินแล้วก็เอเลี่ยน สองตนที่โผล่มาให้เห็นเลยที่เคยเล่าไปแล้วนะมีจริง
อ่าฮะ
ใครใครไม่ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณแต่ผมเจอจริงๆผมก็รู้ของผม
แต่
แต่อะไรครับ
แต่ตอน ตอนเกิดผมอ่ะแม่บอกว่าในบรรดาที่เตียงเปเด็กอ่ะในที่เขาเคยทำคลอดมาผมตัวยาวที่สุด
ตัวใหญ่ที่สุด ตัวยาว
ตัวยาวตัวยาวเลยเปเด็กอีกนั่นแหละแล้วผมก็มีอุปนิสัยติดมาตั้งแต่เด็กคือผมต้องอยู่กับพระ
อืม
คือคนอื่นอ่ะโตเป็นเด็กอ่ะเขาจะเล่นรถใช่ไหมเล่นรถเล่นหุ่นยนต์เล่นอะไรแต่ผมอ่ะชอบพระพุทธรูป
อืม อืม
เออผมชอบพระพุทธรูปถ้าวันไหนไม่มีพระพุทธรูปอยู่ข้างตัวนะผมนอนไม่หลับ ยังไงผมต้องจับต้องคำต้องลูบต้องอะไรแล้วไว้หัวนอนแล้วผมก็จะเอาแล้วผมถึงจะหลับตั้งแต่เด็กขวบกว่าสองขวบผมก็เป็นแล้วอะ คือชอบเล่นลูกประคำชอบเล่นชอบเล่นพระพระพุทธรูปเมื่อก่อน
อืม
คนอื่นเขาจะร้องว่าเอ้ยพ่ออยากได้รถได้อะไรแต่ผมบอกว่าเมื่อก่อนผมไปกับพ่อผมไปในตลาดอ่ะมันมีพระพลาสติกอะพี่มันเป็นพระพระสังฆภัณฑ์อะเคยเห็นไหมสีทองทองพลาสติกสังฆภัณฑ์เป็นพระทองทองเล็กๆอะไม่ใหญ่มาก
อืม
ผมก็บอกพ่อหนูอยากได้อันนี้พ่อผมก็ซื้อให้
อืม
แล้วผมก็บอกว่าไม่มีลูกประคำเลยพ่อผมก็ไปหามาจากไหนไม่รู้ให้มาพวงหนึ่ง
อืม
ผมก็จะเอาสองอันเนี้ยไปโรงเรียนด้วยลูกประคำกับพระใส่กระเป๋าไปด้วยพระพุทธรูปมันอันไม่โตหรอกหน้าตักประมาณสามนิ้วสองนิ้วเล็กๆเอง
อืม เสียงหายคุณตั๊กเสียงหาย
อ่ะฮะไม่พูพูดถึงอะพระจะองค์ประมาณหน้าตักประมาณสองนิ้วกว่าๆที่เป็นสังฆภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกอะนะ
ครับ
นั่นแหละผมจะต้องต้องก่อนนอนนะผมจะต้องจับต้องคำจนทุกวันเนี้ยผมโตมาอายุสามสิบกว่าผมก็ต้องมีพระอยู่ใกล้ตัว หัวนอนผมต้องมีพระถ้าผมถ้าหัวนอนผมไม่มีพระผมนอนไม่ได้จะต้องมีองค์เล็กหรือองค์ใหญ่องค์หนึ่งผมต้องเห็นก่อนผมต้องมองพระแล้วผมถึงจะหลับได้
อืม
นั่นแหละมันเป็นมันเป็นเหมือนอุปนิสัยติดตัวมานะ
อืม
นั่นแหละ ผมก็เลยผมก็เลยเอาโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยเอาไว้ที่หัวนอนเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผมเป็นอย่างเงี้ยผมต้องนอนข้างโต๊ะหมู่ตลอด
อืม
เออบางทีก่อนนอนผมก็เพ่งพิจารณาพระหน้าตาพระเศียรพระเกศมองแล้วมันก็ถึงจะเพลินหลับไปสมัยก่อนนะนะทุกวันเนี้ยนะ
อืม
ก็จะนอนหลับไปต้องเห็นพระพูดง่ายๆต้องเห็นพระตลอดนะผมอะถ้าไม่เห็นพระก็รู้สึกว่ามันหดหู่ยังไงไม่รู้ แต่ผมต้องอยู่กับพระตลอดเออมันเป็นอุปนิสัยเก่า
อืม
นั่นแหละผมว่าเหมือนพี่โชคกันนะที่ว่ามองฟ้ามองดินผมแต่ผมต้องมองพระ
อืม
ทุกวันนี้ผมต้องมองพระถ้าวันไหนผมไม่ได้มองพระนะมันเหมือนกับอยู่ไม่ได้ทุกวันนี้ก็ต้องดูพระ เออยังไงก็ต้องเห็นพระองค์หนึ่งสององค์องค์ใหญ่องค์เล็กผมชอบแล้วเมื่อก่อนพ่อเขาพาไปเที่ยวอะเนาะผมจะชอบไปที่วัดที่มีพระองค์ใหญ่
แล้วไปส่องพระไหมล่ะ ฮะ
ๆนะฮะ
ไปส่องพระไหม
ที่ไหนอะ
ไปส่องพระท่าพระจันทร์
โอ้ยเมื่อก่อนก็ไปส่องอยู่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขาเลิกกันไปหมดแล้วมีแต่พระปลอมมา
เหรอ
เอาน้องแจมขึ้นมาคุยได้แล้วน้องแจมการเกิดเป็นยังไง
เออว่า อ่าฮะ
ตูดเขียวอะไรยังไง
ขอถามนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
อ่าฮะ
ตอนที่พี่เกิดอะพี่เกิดวันพระไหม
อ่ะพอครับนิดเดียวพอครับเปลี่ยนเปลี่ยนครับเปลี่ยนคนคุยครับ
เดียวพอ
ถามนิดเดียวพอแล้วครับ
พี่เกิดวันพระไหมคะ
ถามพี่โชคหรือว่าผม
อ่ะ
พี่ตั๊กนั่นแหละค่ะเกิดวันพระใหญ่หรือเปล่า
พี่ตั๊กอาจอาจจะเกิดอาจจะเกิดวันศึกพระก็ได้นะครับผม
ไม่รู้ ไม่ไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันเป็นวันแรมแปดค่ำผมเคยดูแต่ไม่รู้วันพระเปล่าก็ไม่รู้ แต่
นั่นแหละค่ะวันพระวันพระใหญ่
ไม่รู้แต่มันแต่ผมเคยดูว่ามันตรงกับวันแรมแปดค่
ไม่ ไม่แปลกเลยที่พี่อะมีพระตามมาเกิดด้วย
ำมีอะไรนะ
มีพระติดตัวตั้งแต่เกิด
ตัวตลอดมี
อ๋อ ชอบเป็นคนที่ชอบมากเป็นคนที่ชอบมากและชอบพระฟังฟังสวดบทสวดชอบมากเมื่อก่อนนะ ก็ชอบชอบฟัง
เขาถึงบอกว่า ต่อไปก็จะไปเห็นเอ่อคุณตั๊กที่ท่าพระจันทร์นั่งส่องพระ
ไม่สอง ไม่เป็นสองแล้วเดี๋ยวนี้
แบบแบบแบบถ้าว่าเหมือนหลานแซนเนี่ย มันจะมีปานสายฟ้าตรงที่ตูด
ปานสายฟ้าพี่โชค
ใช่ตรงที่ตูดเลย
ไอ้เขามีแต่
อะ
ควานควานหน้าดำอันนี้สายฟ้าตูดตูดสีอะไร หวังว่าตอตอจะไม่มาจับผิดนะครับไอ
ตูดด
เอ จะไม่มาจับผิดนะครับ <laughs> วันนี้คุยกันเรื่องตูดเด็กนะตูดเด็ก
ปานเขียวด้วยนะพี่
เด็กทารกนะ
ำ ปานพระตูดดำ
คิ้วพูดลามก
ฟ้าไอไอรูปสายฟ้าเป็นสีเขียว
อืม
อื
แต่ภาพพอมันโตขึ้นมันก็ไม่ค่อยเห็นอ่ะมันเป็นแบบจางๆอะปัจจุบันเนี้ย
ม อืม
อืม
เวลาเวลา ป้ามันจะตีมันอ่ะ เราชอบหยอกไหม ไอ้วอนมึงถอดกางเกงสิ กางเกงในด้วยถอดด้วยอะไรแบบนี้ชอบแกล้งหลาน
เออ
ถึงที่วันเนี้ยแล้วเราอ่า เต็มบ่าวนะอ่ะยังหนูถอดทำไม
เออ
ก็คือชอบแกล้งเขาอะไรแบบนี้ถามว่าเขาโกรธไหมเขาเขาไม่ได้โกรธหรอก
แต่ผมเคยเล่าให้พี่โชคฟังว่า
แต่ที่ประเด็นคือ ตอนที่เขาเกิดอ่ะเขาตูดออกนะพี่
ตอน อ่าฮะ
อืม
เอาตูดออกนะ เด็กปกติจะเอาหัวออกใช่ไหม
เออ เออ
แต่หลานแซนเอาตูดออกมาก่อน
มีมีใครพุ่งเหลาออกมาบ้างไหม
ผมก็จำไม่ได้ไม่รู้ว่าหมอดึงออกมาบ้าง
ถ้าตูดออกก็ออกไม่ได้อะสิ
ใช่ออกไม่ได้พี่ ทำยังไงก็ออกไม่ได้ จะผ่าก็ผ่าไม่ได้
อืม
เป็นกรรมของแม่ด้วยเป็นกรรมของแม่
ทีนี้ก็ ทีนี้แซนแซนแซนเลยขอครูหมอโดรา
อ่าฮะ
ว่าเออไหนๆก็ตูดออกแล้วก็ขอให้มันเกิดแบบง่ายๆเถอะอะไรประมาณนี้ไง
อ๋อ
จุดธูปขอ ก็ออกมาได้ ตูดออก ทั้งบ้านมันคนเดียวเอาตูดออกแล้วแสบกว่าเพื่อนซนกว่าเพื่อน
อ้าว ยุ่งนะช่องปิวอะ